สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสานทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้บุกกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยทำไมไม่มีไฟฉายวะ นี่นี่นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะร้องไห้ออกมาเป็นเลือด เฮ้ยเสียงอุ๊บในตำนานนี่ว่าเสียงอุ๊บ ถ้าเรากด E มันจะพาเราไปไหนเออผมลองกดดิ สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon นะครับผมเออวันนี้ผมจะพาไปดูสถานที่ลึกลับใน map นี้นะท่านผู้ชมนะที่ผู้สร้างเขาไม่เคยบอกพวกเราเลย โอเคนะใครอยากไปดูก็ฝากกดไลค์ถึงเก้าไลค์หน่อยได้ไหมครับผมสถานที่ลึกลับใน map สงครามน้ำมันของเรานั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเรามาขับรถกันเลยนี่ผม spawn ไว้รอแล้วโหดูการขึ้นรถขึ้นรถไม่ปิดประตูเออปิดแล้วมาท่านผู้ชมเรามาดูสถานที่แรกนะครับผมสถานที่แรกจะอยู่ระหว่างโอเมก้ากับลิมานะครับผมนะแล้วก็ขี่ขึ้นเนินมาเรื่อยๆแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็จะเห็นถ้ำแบบนี้นะเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะแล้วเราก็ลงรถไปเลยนะเพราะว่าเราขี่รถเข้าไปในถ้ำไม่ได้นะถ้ำมันเล็กเกินไปเป็นกรรม <laughs> แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสานทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้บุคคลที่เขามีตัวตนจริงๆใช่ไหมนี่เขาชื่อว่าอะไรนะคิสโมเทคนั่นหรืออะไรวะเนี่ยเออถ้าผมแปลข้อความพวกนี้ไม่ถูกก็อย่าด่าผมเลยนะเพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของภาษานะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมมันแปลว่าอะไรปะ <laughs> อะไรการขับขี่รถอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมการขับขี่รถของฉันอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะที่ไม่เหมือนใครอะไรไม่รู้ถ้าใครแปลถูกก็บอกผมได้นะเออก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับสถานที่รับของเราที่แรกโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับผมสถานที่ต่อมานะครับผมนะเป็นหลังบ้านของวิกเตอร์นะครับผมนะของฐานวิกเตอร์ของเรานะท่านผู้ชมนี่เราเดินมาข้างหลังแบบนี้ ของฐานวิกเตอร์นะครับผมที่ลับตรงนี้มันอยู่ใต้น้ำไปท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปเลยนะเว้ยใต้น้ำเลยนะนี่แล้วก็กระโดดน้ำจ้อมลงไปนะครับผมแล้วก็ดำน้ำลงมาโอ้โหกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยทำไมไม่มีไฟฉายวะนี่นี่นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้น่าจะเป็นสุสานอีกหรือเปล่าอุ้ยอะไรทำไมมันดูหลอนอย่างวะเนี่ยมันจะเป็นของใครวะเนี่ยท่านผู้ชมผมอ่านไม่ชัดเลยอะไรสสตีทหรือเปล่าสตีทเหรอ S T I Z Z อะไร นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วข้อความมันเขียนว่าอะไร สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสานทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้บุกกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยทำไมไม่มีไฟฉายวะนี่นี่นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะร้องไห้ออกมาเป็นเลือด สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon นะครับผมเออวันนี้ผมจะพาไปดูสถานที่ลึกลับใน map นี้นะท่านผู้ชมนะที่ผู้สร้างเขาไม่เคยบอกพวกเราเลยโอเคนะใครอยากไปดูก็ฝากกดไลค์ถึงเก้าไลค์หน่อยได้ไหมครับผมสถานที่ลึกลับใน map สงครามน้ำมันของเรานั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเรามาขับรถกันเลยนี่ผม spawn ไว้รอแล้วโหดูการขึ้นรถท่านผู้ชมนี่นี่ตรงเนี้ยขึ้นรถไม่ปิดประตูเออปิดแล้วมาท่านผู้ชมเรามาดูสถานที่แรกนะครับผมสถานที่แรกจะอยู่ระหว่างโอเมก้ากับลิมานะครับผมนะแล้วก็ขี่ขึ้นเนินมาเรื่อยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็จะเห็นถ้ำแบบนี้นะเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะแล้วเราก็ลงรถไปเลยนะเพราะว่าเราขี่รถเข้าไปในถ้ำไม่ได้นะถ้ำมันเล็กเกินไปเป็นกรรม <laughs> แล้วก็โดดลงน้ำไม่ต้องลงก็ได้นะกูโดดเฉยๆนี่แล้วก็มาแล้วก็จะเห็นสุสานทำไมกูดูหลอนๆอย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้บุคคลที่เขามีตัวตนจริงๆใช่ไหมนี่เขาชื่อว่าอะไรนะคิสโมเทคนั่นหรืออะไรวะเนี่ยเออถ้าผมแปลข้อความพวกนี้ไม่ถูกก็อย่าด่าผมเลยนะเพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของภาษานะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมมันแปลว่าอะไรปะ <laughs> อะไรการขับขี่รถอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมการขับขี่รถของฉันอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะที่ไม่เหมือนใครอะไรไม่รู้ถ้าใครแปลถูกก็บอกผมได้นะเออก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับสถานที่รับของเราที่แรกโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับผมโอ้ไม่สถานที่ต่อมานะครับผมนะเป็นหลังบ้านของวิกเตอร์นะครับผมนะของฐานวิกเตอร์ของเรานะท่านผู้ชมนี่เราเดินมาข้างหลังแบบนี้ของฐานวิกเตอร์นะครับผมที่ลับตรงนี้มันอยู่ใต้น้ำไปท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปเลยนะเว้ยใต้น้ำเลยนะนี่แล้วก็กระโดดน้ำจ้อมลงไปนะครับผมแล้วก็ดำน้ำลงมาโอ้โหกูดูหลอนขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยทำไมไม่มีไฟฉายวะนี่นี่นี่น่าจะใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้น่าจะเป็นสุสานอีกหรือเปล่าอุ้ยอะไรทำไมมันดูหลอนอย่างวะเนี่ยมันจะเป็นของใครวะเนี่ยท่านผู้ชมผมอ่านไม่ชัดเลยอะไรสสตีทหรือเปล่าสตีทเหรอ S T I Z Z อะไร <laughs> นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วข้อความมันเขียนว่าอะไรวะโอ้โห น่าจะอ่านยากนะท่านผู้ชมนะกว่าเราจะว่ายน้ำแบบ เราจะดูแล้วมันก็ มันจะ ว่ายขึ้นอะไร location อะไรสถานที่อะไรหมายถึงแปลว่า สถานที่ ลึกลับหรือเปล่า เหมือนเห็นแบบแบบ meeting อะไรวะ สถานที่ meeting อะไร <laughs> ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่ามันมันเห็นไม่ค่อยชัดเว้ย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับหลังฐานเวกเตอร์นะครับผมใต้น้ำนะ ก็เข้ามาดูกันได้ตอนนี้กูดำน้ำอยู่เวรกรรม ไป มานะครับผมสถานที่ต่อมาผมถึงกับเอารถบินได้มาเลยทีเดียว มันอยู่หลังฐานฟ็อกทรอตนะครับผมนะท่านผู้ชมนี่ถ้าฟ็อกทรอตฐานสีฟ้าของเรา อันนี้เป็นสุสานอีกหรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้เว้ยมันจะอยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ อยู่หลังฐานฟ็อกทรอตฟ็อกทรอต ฟ็อกทรอต นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วท่านผู้ชมนี่นี่ตรงเนี้ย นี่เนี่ย มันจะเยื้องๆมาแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่เยื้องๆฟ็อกทรอตมานิดหน่อยนะ โอ้โหตอนนี้รถกูก็ระเบิดเรียบร้อยเฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันจะเป็นสุสานอีกเหรอ เฮ้ยมันจะเป็นสุสานของอะไรไม่ได้ว่าอะไรโคลนอส เฮ้ยทำไมนายเท่จังวะ ทำไมนายเท่จังวะ ทำไมมันมีแต่สุสานอะไรแบบนี้วะ อันนี้มันแปลว่าอะไรแล้วข้อความจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันบอกว่ารักเธอหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า จะคือจะมีอะไรถ้าฉันบอกว่ารักเธออะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะ <laughs> คิดว่านะถ้าผมแปลไม่ถูกก็ขออภัยนะเว้ย เอออันนี้ก็เป็นสถานที่ลับอีกที่หนึ่งนะเว้ยโอเค โครโนสหรือเปล่ามันจะมีข้อความแปลกๆให้เราอ่านนะโอเค มาท่านผู้ชมสถานที่ต่อมามันจะอยู่ อยู่อะไรอยู่ใกล้ๆโครโนสเมื่อกี้นะ นี่มันจะอยู่บนภูเขาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยขวามือเราเนี่ยเราก็เดินมานะครับผมนะ มันจะมีอะไรให้เราดูให้เราลุ้นอีกก็มารอดูกันเลยท่านผู้ชม โอ้ไม่โอ้ไม่ มันจะมีอะไรให้เราอ่านเราลุ้นอีก โอเคเราจะปีนขึ้นไปได้ปะเนี่ย ผมจะปีนขึ้นไปได้ปะเนี่ย สถานที่เออเออหรือเปล่าอันนี้นี่นี่ไงอยู่บนนี้โอเค อาจูลิสกี้อะไรมันอ่านว่าอะไรวะ อาจูลิสกี้หรือเปล่าอาจูลัสกี้เหรอ โอ้โหนายใส่แว่นเท่จังเลยนะเนี่ย เข้ามากับข้อความ อะไรเนี่ย we don't talk about that ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นหรือเปล่า เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นดิเออใช่ไหม ถ้าผมแปลไม่ถูกก็ขออภัย อาจูลิสกี้ สถานที่ ที่น่ากลัวทำไมมันมาตั้งอยู่บนนี้วะ ดูแล้วหลอน คือทุกวันแล้วแบบเนี้ย <laughs> มาท่านผู้ชมสถานที่ต่อมาอยู่ระหว่างหลังฐานไคโลนะท่านผู้ชมนะ อยู่บนภูเขาโคตรสูง หรือเปล่าวะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยไคโลไคโล กิโลไคโล อยู่บนภูเขาสูงสูง เออน่าจะเอาคอปเตอร์มาไป นี่ไม่เป็นไรรถเราแรงรถเราแรง ไปได้ทุกสถานการณ์น่าจะตรงนี้หรือเปล่านะผู้ชมในข้างหน้าเรานี่หรือเปล่าไปได้ปะเนี่ย เหมือนจะออกนอกแมปยังไงไม่รู้นะไงนะไงใช่ไหม ไม่ใช่เวรกรรม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมพอขี่ไปอีกสักหน่อยได้ปะ ไคโลไคโลอยู่หลังไคโลนะนี่ไงนี่ไงใช่ไหม เออนี่ไงมันจะเป็นสุสานอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูหลอนจังวะ <laughs> ทำไมแมปนี้มันดูหลอนขึ้นมาทุกวัน มันอ่านว่าอะไรนี่ชื่อนี้นี่ พลัม พลัมเฮสพลัมเฮาพลัมไฮส์ <laughs> ชื่อ อ่านยากแปลกๆยังไงไม่รู้นี่ร้องไห้ออกมาเป็นเลือด ฉันร้องไห้ออกมาเป็นเลือดหรืออะไรวะผมแปลถูกหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมาดูหลอนๆอย่างวะเนี่ยสถานที่อะไรวะ <laughs> แต่ละที่นี่ก็มาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะเผื่อใครอยาก เห็นอะไรแปลกๆในแมปนี้นะ ผมจะอยู่ระหว่างฐานวิกเตอร์กับเทนโก้นะครับผม นี่มันจะอยู่ตรงกลางสะพานตรงนี้เราตรงมาเรื่อยๆมันจะเป็นสถานที่อะไรเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเราไปดูกันมันอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็จำไม่ได้เว้ย น่าจะอยู่บนเขาตรงนี้หรือเปล่านี่เนี่ยตรงเนี้ย เราก็เดินขึ้นมานะครับผมนะนี่มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่เวรกรรมเดี๋ยวท่านผู้ชมเราตรงมาอีกนะภูเขานี่เออเราตรงมาเห็นไหมมันจะมีภูเขาหน้าตาแบบนี้ระหว่าง ฐานเทนโก้กับวิกเตอร์นะครับผมแล้วก็ขี่มาไกลกันเลยทีเดียว นี่แล้วก็ปีนมาภูเขาตรงนี้หรือเปล่าเออขึ้นได้ปะเนี่ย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 เออขึ้นน่าจะขึ้นได้ ตรงนี้หรือเปล่านี่ที่ลับนะครับผมนี่ นี่จะอยู่ระหว่างฐานวิกเตอร์อันนี้คือฐานของผมนะนี่นี่มันจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยอันนี้เป็นสุสานอะไรเนี่ยนะผู้ชม เฮ้ยเสียงอุ๊บในตำนานนี่ว่าเสียงอุ๊บถึงจะจากไปแต่เราก็ไม่ลืม เน่เอออันนี้มันน่าทำนะครับผมน่าสนใจดีเพราะว่าเสียงนี้มันเอาออกนานแล้วใช่ไหมใน Roblox เนาะ หลายๆคนอาจจะรู้เว้ยเสียงในตำนานของเรา โอเคก็จะไปสู่สารประมาณนี้นะนี่นี่อยู่แถวๆนี้ก็มาดูกันได้ถ้าใครอยากเห็นนะ เสียงอุบที่จากไปแต่เราก็ยังไม่ลืม มานะครับผมสถานที่ต่อมาจะอยู่ตรงหลังฐานบราโวนะครับผม หลังฐานบราโวเว้ยเราต้องขี่รถข้ามน้ำมาก่อน หรือเปล่าน่าจะใช่ อยู่หลังฐานบราโวนะครับผมมันจะมีสถานที่ที่หนึ่งอยู่บนภูเขา ถ้าหลังฐานบราโวไม่แน่ใจน่าจะอยู่ตรงนี้นะแถวๆนี้หรือเปล่าฮัลโหลอยู่นี่เปล่า ไม่น่าใช่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ผมจะพาขี่รถไปที่อื่นน่าจะตรงนี้หรือเปล่าว่าหลังฐานบราโวนะมันก็อยู่ระบะ <laughs> ระหว่างบราโวนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมผมเห็นแล้ว อยู่ระหว่างบราโวกับชาลีนะ คิดว่าน่าจะนี่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้มันคืออะไร นี่คือหน้าตาของ TikTok จูเลียนนะเขาเป็นติ๊กเขาเป็น TikToker ของ map นี้เหรอหรือยังไงจูเลียนทำไมนายทำหน้าแบบนั้นเออนี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งของจูเลียนนะครับผมนะจูเลียนเขาคือ TikToker ใครวะ TikToker จูเลียนโอเคก็ไปติดตามเขาได้หรือยังไงก็ ว่ากันนะครับผมโอเค มานะครับผมสถานที่ต่อมาอยู่ระหว่างลิมากับโอเมก้านะครับผมนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นสะพานตรงนี้ปะไม่ใช่ทางนั้นนะ <laughs> นี่ทางนี้นะครับผมถ้าเราเอาฐานลิมามาแล้วก็เยื้องมาที่ทางขวามือตรงนี้จะเป็นโอเมก้านะฝั่งนี้นี่ที่เป็นที่โล่งๆตอนนี้แล้วมันจะอยู่ระหว่างกลางนะครับผมให้เราลงน้ำเว้ยเออให้เราโดดลงน้ำนะจอมแล้วมันก็จะมีเกาะหรือเปล่ามีอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยมาดูกันทำไมมันดูหลอนๆวะเนี่ยอันนี้อันนี้ใช่ปะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผู้ชมไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอว่ายมุมด้านบนก่อนเผื่อผมว่ายเลยโอเคน่าจะแถวนี้หรือเปล่า เห็นยังท่านผู้ชมเห็นยังกูยังไม่เห็นเลย ตรงนี้เปล่าวะ อย่ามีอะไรแห่มานี่นี่นี่ไงท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวาดไปขึ้นด้านบนให้ดูนะนี่นี่นี่มันจะมันจะอยู่ตรงประมาณนี้เว้ยนี่นี่ ตรงริมริมคลองริมแม่น้ำเลยนี่นี่ตรงนี้นี่ มันจะเขียนข้อความว่าอะไรวะให้เราอ่านอีกปะ โอ้โหกูอ่านไม่ออก มันอยู่ไหน มีข้อความอะไรให้เราอ่านหรือเปล่า อะไรน่าจะ island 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 อะไรวะ มันจะเป็นกรอบต้นมะพร้าวนะท่านผู้ชมก็ลองมาดูกันได้นะผมไม่เห็นข้อความ island อะไรวะ <laughs> แล้วก็จะเป็นที่ลับที่หนึ่งนะเป็นเกาะรูปต้นมะพร้าวโอเค ต่อมานะครับผมเป็นสถานที่ใกล้ๆฐานทัพของเดลต้านะท่านผู้ชมนะ เดลต้าก็คือฐานสีเขียวของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ขี่ข้ามสะพานมาเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดลต้าเดลต้า สถานที่เดลต้ามันจะอยู่ทางนี้เห็นปะท่านผู้ชมเห็นสะพานสูงๆนะปะ เออไม่ใช่สะพานนี่มันจะเป็นอะไรมันจะเป็น โครงอะไรสักอย่างหรือเปล่าเออเป็นโครงอะไรสักอย่าง แล้วก็มีอะไรวะตรงนี้เฮ้ยอันนี้มาได้ไงเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้คืออะไรท่านผู้ชม เราจะหลุดออกนอกวงโคจรหรือเปล่าถ้าเรากด ถ้าเรากด E มันจะพาเราไปไหนเออผมลองกดดิ เฮ้ยอันนี้คือสถานที่อะไรวะกด E ปั๊บเฮ้ยมันขึ้นสีแดง เฮ้ยท่านผู้ชมแล้วแล้วเราได้อะไรนี่ Green Titan Entertainment อะไรวะ ให้มันได้ของรางวัลอะไรด้วยถ้าเรามากดรับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นการค้นพบอะไรสักอย่างแล้วกดรับนะท่านผู้ชมนะ ยึดแค่อย่างได้เลยวะ มาแล้วครับผมนี่ที่รับเราอยู่นี่เออเมื่อกี้ก็เรียกจะเรียกที่รับก็ได้นะมันก็ มันก็เหมือนกันแหละใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้เราจะขึ้นยังไงท่านผู้ชมนั่นท่านผู้ชมเห็นข้างหน้าเราป่ะมันคือถ้วยรางวัลอะไรวะเราสามารถเก็บได้ป่ะวะ เดี๋ยวผมคนลองขึ้นดิ ระวังตกนะท่านผู้ชม หมายถึงกูเนี่ยนั่นไงตกแล้วเวรกรรม จะขึ้นไปไงวะเนี่ยเราลองโดดจากด้านบนได้ป่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็กางร่มเงี้ยได้ป่ะ นี่แล้วเราก็กางร่มแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ กูจะแม่นพอป่ะเนี่ย ท่านผู้ชมใกล้แล้ว โอเคเฮ้ยให้เราโดดร่มมาได้ท่านผู้ชมนี่ไง โอเคแล้วมันก็จะเป็นถ้วยอ่านเขียนว่าอะไรวะ Best Tycoon Award Oil War Fame Green Titan Entertainment อะไร ชื่อแมปมันหรือเปล่าเออก็จะประมาณนี้หรือเปล่านี่ มีถ้วยรางวงรางวัลอะไร แล้วก็มีที่หนึ่งตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะนั้นที่ผมพาเข้าไปที่แรก โอเคก็จะประมาณนี้ มาท่านผู้ชมตรงนี้มันจะอยู่ระหว่างฐาน Echo กับ Foxtrot นะครับผมนี่มันจะอยู่ระหว่างกลางตรงนี้เลย เราขี่มาตรงหลังเขานะบอกเลยที่นี้มันน่าจะหายากมากนะผมก็เกือบหาไม่เจอเหมือนกัน เออพูดแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันจะเป็นรูเล็กๆท่านผู้ชมแบบเล็กมากนะ มันจะอยู่ช่องภูเขาเว้ย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้คือ Foxtrot ใช่ไหม Foxtrot กับ Echo รูเล็กๆน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอเคน่าจะใช่ไหม ใช่หรือมั่วชัวหรือไม่ใช่หรือเปล่าผมยังไม่มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้นี้ ท่านผู้ชมผมเจอแล้วผมขี่ไปขี่มา ท่านผู้ชมจะเห็นรูตรงนี้เล็กๆนะท่านผู้ชมนี่ นี่ตรงนี้เห็นแล้ว นี่ท่านผู้ชมดูวิวทิวทัศน์เอานะ นี่ไงเห็นแล้วโหอะไรวะเนี่ยอยู่ในรู เหยียดเคเราไม่สามารถเข้าไปได้นะท่านผู้ชมเราส่องได้แค่นี้เป็นกรรม ฮัลโหลนายทำอะไรอะนายคืออะไร เราไม่สามารถมุดไปได้มุดเข้าไปได้ไม่ได้นะกดยองก็มุดเข้าไปไม่ได้โอเคก็จะประมาณนี้นะ อยู่ระหว่างอีโคกับฟ็อกทรอตเลยท่านผู้ชมก็ขี่รถมาหาได้ ถ้าท่านผู้ชมจำทางไม่ได้ก็มาตามนี่เลยนี่นี่นี่ขี่มามันจะมาทะลุถนนตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมวะ นี่ไงเออขี่เลาะถนนเข้ามาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยขี่เลาะเข้ามาทางเล็กๆตรงนี้นี่เออ มานะครับผมต่อมามันจะอยู่ระหว่างฐานซูลูกับเวกเตอร์เว้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วกูขึ้นสะพานไม่ได้รถ มานะครับผมแล้วขี่ เอ ที วี มามันจะอยู่ระหว่างมันจะเป็นสะพานช่วงใหญ่ๆหน่อย โอ้ กว่ารถปิ่นได้ไม่ได้เกิด ขับ เอ ที วี ยังไงไม่รู้ใส่ไปใส่มาอยู่เวรกรรม จะอยู่ระหว่างซูลูกับเวกเตอร์นี่นี่เรามาเยื้องๆมาทางนี้นะครับผมท่านผู้ชม แล้วมันจะมีมันจะมีแบบ เป็นโครงสร้างไม้นะครับผมนี่เห็นปะ โครงสร้างไม้แถวๆนี้นี่แล้วก็ มาลงตรงนี้เลยนี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ กลางร่มเออลงมาอยู่ช่องนี้หรือเปล่านี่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  ใช่ช่องนี้แน่เลยท่านผู้ชมนี่นี่นี่มันจะเป็นช่องเป็นโครงไม้แล้วก็มีช่องแบบนี้เว้ยนี่อันนี้เป็น เกียรติยศอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยคนที่ rebirth คนแรกของเซิร์ฟเหรอเขาจะมีเกียรติยศให้งี้เหรอ เย็ดเคเขาชื่ออะไรท่านผู้ชม มิวเซลติก้าหรือเปล่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัย ให้ท่านผู้ชม อย่างเท่เลยว่ะแต่ทำไมมันมาซ่อนอยู่ลึกลับขนาดนี้วะ มาท่านผู้ชมโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับที่ลับสถานที่ที่คนสร้าง map ไม่เคยบอกเรานะครับผมก็ หมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะถ้าใครเห็นอะไรแปลกๆเพิ่มเติมก็สามารถ Comment ได้นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูกันได้นะถ้าใครอยากมาดูนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย